เสื้ออาราคาร์ทรุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อชีฟองสีพื้นนะคะ เนื้อผ้าสีพื้นเขาจะเป็นผ้าชีฟองเนื้อทราย นี่ผ้าเขาจะแบบบางใส่สบายนะคะ แต่ว่ามีน้ำหนัก แล้วก็ด้านในเย็บซับด้วยผ้าชีฟองสีพื้นอีกชั้นหนึ่งนะคะ ดีเทลตัวนี้เป็นการตัดต่อลูกไม้นะคะ แบบเย็บแทรก เป็นชิ้นต่อชิ้นเลยนี่เส้นโค้งก็จะมีความไล่ระดับนะคะ งานเนียบมาก ดีเทลเป๊ะนะคะตัวนี้ ส่วนช่วงกลางอกจะเป็นการรูดเพิ่มความหวานนิดนึง เย็บรูดจิกนิดนึงแต่ว่าไม่พองนะคะ ไม่อ้วน ส่วนดีเทลระบายนะคะ เป็นการปักลงบนผ้าลูกไม้ตะข่ายเนื้อนุ่มนะคะ เย็บเสียบเป็นระบายไหล่ซ้ายขวา แล้วก็เลาะเชิงมาทั้งหมดเลย อ้อมยาวไปจนถึงด้านหลังนะคะ ส่วนแขนและตัวเสื้อนะคะ เขาใช้ดีเทลพับเย็บเกล็ดใหญ่นะคะ เรียงกันลงมาทรงแขนก็จะเป็นใส่สม็อก ตัวนี้ไม่มีรั้งถ่วงผ้าเน็ตด้านในนะคะ คือทรงจะทิ้งทิ้งหน่อยจะไม่ได้ถ่วงแบบถ่วงเป็นน้ำเต้าชัดมาก แล้วก็ใส่ระบายงานปักนะคะ แต่แขนใส่ออกมาหรูแน่นอน มีรูดนะคะ รูดบนสม็อก เขาจะได้ทรงพองๆหน่อย ส่วนช่วงตัวนะคะ มันมีเส้นเย็บต่อผ้าตรงเนี้ย เวลาใส่ก็จะดูเพรียวขึ้น แต่สามารถใส่สอดด้านในก็ได้นะคะ เหมือนน้องนางแบบใส่สอดด้านในกระโปรงก็ได้ ด้านหลังก็มีระบายมาต่อนะคะ แล้วก็ตัดต่อลูกไม้ก็คือยาวถึงด้านหลังเลย ตัวนี้นะคะจะเป็นคอแบบปาดกว้างนะคะ คือกุ้นหลบในแล้วก็ปาดค่อนข้างกว้าง ใส่ระบายตัวระบายก็จะทิ้งๆหน่อย จะไม่ได้ดันชิดคอนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าจะอึดอัด มาทั้งหมด 3 สีนะคะ มาสีชมพู สีน้ำตาล แล้วก็สีดำ สีดำก็จะเป็นสีแบบสุภาพใส่ออกงานได้นะคะ หรือว่าจะเป็นลุคแบบหรูหน่อยใส่ในวันปกติก็ได้ ส่วนอันที่ 2 จะเป็นสีน้ำตาลทองนะคะ สีน้ำตาลจะดูในรูปชัดกว่า จะเป็นออกน้ำตาลเงาเงาทองทองนิดหนึ่ง แล้วก็สีที่ 3 เป็นสีชมพูนะคะ มาทั้งหมด 3 สีนะคะ ไซส์ S จนถึง 3XL นะคะ เนี่ยสีตรงนี้จะใกล้เคียงที่สุด สวยหวานมากทุกสีเลยนะคะ